อ่าสวัสดีนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นคลิปที่สองแล้วเนาะ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาจริงๆในคลิปหน้าเนี่ย คลิปเนี้ยเรามาคุยกันก่อนว่าอะไรคือปัญหา แล้วอะไรคือสิ่งที่เราไม่ชอบและมันไม่ใช่ปัญหา คืออย่างนี้ คือบางอย่างที่เราไม่ชอบบางทีเนี่ย นอกจากมันจะไม่ใช่ปัญหาแล้วเนี่ย มันคือจุดเด่นบนหน้าเรา ซึ่งถ้าเราไปแก้ผิดจุดมันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมาก อย่างที่พูดไปอ่ะ เช่น เอ่อ โหนกแก้มสูงเนี่ย มันบางทีมันคือ character ของเรา มันทำให้เราเนี่ย สมมุติว่าเราเป็นคนโหนกแก้มสูงเราคือผู้หญิงเท่อย่างเงี้ย แต่อีกคนนึงซึ่งแบบว่าหน้าเรียวเล็กเขาก็คือผู้หญิงน่ารักเนี่ย แต่ถ้าเราไปแบบอยากน่ารักในขณะที่เราเป็นคนเท่อย่างเงี้ย มันก็จะทำให้การแต่งหน้าของเราอ่ะ มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แทนที่มันจะสวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แบบสมมติว่ามันมีเปอร์เซ็นต์สักร้อยหนึ่งใช่ไหม เราอาจจะสวยแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย นึกภาพออกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย คลิปนี้เนี่ยไม่ได้ว่าใครนะว่าแบบ เฮ้ย ฉัน ฉันรสนิยมแบบนี้ก็ฉันอยากแต่งหน้าแบบนี้อะไรเงี้ย ก็ไม่ได้ว่า แต่กำลังจะบอกว่าบางทีอ่ะ เราอ่ะมีของดี มีของดีอยู่กับตัว แต่เราไม่รู้ตัว อันนี้เป็นเรื่องน่าเสียดาย เพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนที่จะไปสู่การแก้ปัญหา เราต้องดูให้รู้ก่อนว่า เอ่อ สิ่งที่เรากำลังรู้สึกอยู่เนี่ย มันเกิดจากการที่เราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นหรือเปล่า เช่นจมูกใหญ่อย่างเงี้ย ถ้าเรากำลังรู้สึกว่าตัวเองจมูกใหญ่ ต้องถามตัวเองว่าเราจมูกใหญ่จริงๆ หรือเป็นเพราะว่าเราอะไปเห็นจมูกคนอื่น แล้วก็มาเทียบกับจมูกตัวเอง แล้วก็เลยรู้สึกว่า โอ๊ย จมูกฉันแบบใหญ่เกินไป อะไรอย่างเงี้ย อายกตัวอย่างให้ฟัง เรานึกถึงภาพผู้หญิงเกาหลีสักคนหนึ่งนะ ผู้หญิงเกาหลีที่ผิวขาวตัวเล็ก กับนางแบบโลกที่เป็นลูกครึ่งจาไมกา แบบค่าตัวแพงมาก แต่เขาปากหนาตัวดำ โหนกแก้มสูง อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยแบบเป็น เป็นที่นิยมในประเทศเราถูกไหม แต่เขาเป็นนางแบบโลกนะ อีกคนนึงเป็นผู้หญิงเกาหลีผิวขาวสวย สมมุติว่าผู้หญิงเกาหลีผิวขาวสวย ชอบนางแบบจาไมกาและอยากจะเป็นเหมือนนางแบบ เขาก็จะรู้สึกไม่ดีกับตัวเองถูกไหม รู้สึกว่าฉันขาสั้นไป ฉันปากบางไป ฉันนู่นนี่ ฉันไม่ดี ส่วนนางแบบจาไมกาก็เหมือนกัน สมมุติว่าเขารู้สึกว่าเขาอยากสวยเหมือนผู้หญิงเกาหลี เขาจะรู้สึกว่าโอ้โหฉันตัวดำจังเลย ทำไมฉันเกิดมาตัวดำ ทำไมฉันปากหนา ทำไมฉันขายาวเกินไป ทำไมฉันไม่ตัวเล็กเหมือนเธอ อะไรอย่างเงี้ย นี่ไง ถ้าเราไม่รู้ว่าตัวเองแบบ เฮ้ย ฉันก็สวย เธอก็สวย แต่มันสวยคนคนละแบบ แบบเนี้ย ทีนี้ถามว่าทำไมต้องพูดเรื่องนี้ เพราะมันเกิด เกิดการก๊อปปี้เกิดขึ้น คือสมมุติว่าเราชอบใครสักคนใช่ไหม เราเป็นแบบนี้ แต่เราไปชอบอีกคนหนึ่งที่ไม่เหมือนเรา แล้วเราก็เห็นเขาทุกวันเลย แล้วเราก็ไปแต่งตามเขา แล้วเราเห็นเขาแต่งหน้าอย่างเงี้ย เราก็แบบ เฮ้ย แต่งหน้ายังไงอ่ะ แบบลงสีอะไร แต่งยังไง อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ไปแต่งตามเขา มันเหมือนกับเราอ่ะไปเอาเสื้อผ้าคนอื่นมาใส่ โดยไม่ปรับแก้ ไม่ได้บอกว่าห้ามเอาเสื้อผ้าคนอื่นมาใส่ ฟังให้เคลียร์ก่อนนะ เอามาใส่ก็ได้ แต่ต้องปรับแก้ เช่น ผมเป็นคนแบบตัวเตี้ยใช่ไหม แล้วก็มีเพื่อนเป็นแบบคนตัวสูงสูงร้อยเจ็ดสิบแปดอย่างเงี้ย แล้วผมก็ไปเอากางเกงเขามาใส่ด้วยความที่ไปชอบกางเกงเขาไง ก็ไปเอากางเกงเขามาใส่ ถามว่ากางเกงมันจะขายาวเกินไปไหม มันต้องยาวเกินไปแน่นอน เพราะฉะนั้นวิธีที่จะไปเอากางเกงเพื่อนมาใส่ได้ก็คือปรับแก้ ให้มันเหมาะกับเรา ทำไมพูดแบบนี้ เพราะว่าบนหน้าเราเนี่ยก็เหมือนกัน เราไม่ได้มีรูปทรงเดียวกันกับเขา เช่น เช่นที่เห็นบ่อยๆ แล้วก็ที่แบบเราถามกันบ่อยว่าแต่งตายังไง แต่งตายังไงนี่นะ สิ่งที่เขาพูดไม่ผิด แต่มันอาจจะเป็นแค่วิธีที่ไม่ได้เหมาะกับเราแบบเป๊ะๆเท่านั้นเอง เช่น การเบรนสีตา ที่เขาบอกว่าสมมุติว่าเราไปไปดูคลิปใครสักคนหนึ่งเนาะ แล้วเขาก็สอนวิธี blend สีตาว่า เออ blend จากโคนขนตาขึ้นมาถึงชั้นพับตาประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติเขาสอนแบบนี้เนาะ จากชั้นพับตาขึ้นมากึ่งกลางตาให้ลดเปอร์เซ็นต์ความเข้มลงเหลือสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย แล้วก็ชั้นสุดท้ายเนี่ยให้เหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันคือการ blend สีให้ฟุ้งเท่าก็คือการ blend สีให้ฟุ้งอะนะ ทีนี้ถามว่าเขาพูดผิดเหรอ เขาไม่ได้พูดผิด เขาพูดถูกแล้ว เพราะมันเป็นรูปตาของเขาอาจจะให้ดูนะ สมมติว่ารูปตาของเขาแบบนี้ เขาแบ่งสัดส่วนแบบที่เขาพูดอ่ะ มันถูกแล้ว คือคนขนตาขึ้นมาถึงชั้นพับตา ชั้นพับตาขึ้นมาถึงกลางแล้วก็ blend สีฟุ้งหายไป แต่บังเอิญว่าสมมุติว่าเรามีตาแบบนี้ จากคนขนตาถึงชั้นพับตา แล้วยังไง จบแล้ว เราไม่มีช่องว่างระหว่างตาแล้ว ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย สีเข้มก็มากองกันอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลย เพราะเราไม่มีช่องว่างระหว่างขนคิ้วกับตา ก็คือเรามีรูปทรงกระบอกตาที่ไม่เหมือนเขา ไม่ได้บอกว่าเขาสวยแล้วเราไม่สวยนะ ไม่ใช่นะ แต่เราต้องมีวิธีแบ่งสัดส่วนของตัวเอง เพื่อให้ได้ผลลัพธ์แบบเดียวกับเขา คือเวลาเราแต่งหน้าเนี่ย สมมุติว่าเราอยากจะแต่งหน้าให้หวานแบบเขาสมมุตินะ ผลลัพธ์คือหวานถูกไหม แต่วิธีการที่จะไปสู่สิ่งนั้นน่ะอาจจะไม่เหมือนกัน อาจจะแบ่งสัดส่วนแบบเขาเป๊ะๆไม่ได้ เพราะสมมุติว่าคุณคนขนตาถึงชั้นพับตา โอ้โห ตาทั้งลึกทั้งทั้งพับตาหนากว้าง เบนอย่างนี้สีเข้มจะมากระจุกนี้แล้วเกิดอะไรขึ้น เมื่อไหร่ที่คนตาลึก คนตาลึกใส่สีเข้มตาก็ยิ่งลึกไง เข้าใจไหม มันเหมือนกับเราไปเอาเสื้อคนอื่นมาใส่แล้วมันก็ไม่ได้เหมาะกับเรา นี่ไง นี่ไง ถ้าไปเบนแบบเขาตาเราจะยิ่งลึก อ่ะ นี่ดูอีกแบบหนึ่ง เมื่อกี้ตาลึกใช่ไหม อันนี้ตาบวม ชั้นพับตาก็คือเป็นสองชั้นหลบใน ตาบวมระยะห่างจากคิ้วกับตากว้างมากแล้วเราก็เอาวิธีเขามาเลย โคนขนตาถึงชั้นพับตา พอลืมตาปุ๊บ หายไปเลย สีเข้มที่ระบายเมื่อกี้ไม่เห็นเลย วิธีก็คือเราต้องเบลนจากขนตาขึ้นมาเหนือชั้นพับตา เพื่อทำให้ระยะห่างจากคิ้วกับตายุบลง คือจริงๆแล้วแก้ที่คิ้วได้ด้วยนะคือมันจะต้องมีแบบ การปรับระยะห่างอันนี้เดี๋ยวจะเข้าสู่บทเรียนแล้วเดี๋ยวได้เรียนกันแต่อันนี้พูดให้ฟังคร่าวๆก่อนนะว่าสมมติว่าเราจะ blend สีให้ออกมาหวานเหมือนเขาผลลัพธ์คือหวาน เราต้อง blend จากโคนขนตาขึ้นมาเหนือชั้นพับตาให้เข้ม เพื่อลดระยะห่างและลดความบวมของตาเริ่มนึกภาพออกไหม คือคนเราเนี่ยมีรูปทรงที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ใช้วิธีเดียวกันมันจะได้ผลลัพธ์ที่ต่างกันอีกอย่างหนึ่งที่เห็นบ่อยคืออายไลเนอร์ เส้นอายไลเนอร์เนี่ย เป็นเส้นที่แบบ คือต้องเอามาพูดแน่นอนเรื่องนี้แต่พูดให้ฟังนิดหน่อยก่อนแล้วกันนะสมมุติว่าคุณไปชอบคนที่แบบตาเล็กเรียวสมมติคุณเป็นคนเดียวเขาบอกว่าให้ดึงเส้นอายไลเนอร์จากหางตาตรงๆเลยค่ะเราก็เอาเลยแต่เราเป็นคนที่ตาแบบกลมโตโค้งและค่อนข้างตก สมมติว่าเราเป็นคนแบบตาโตใหญ่แล้วก็แบบเป็นรูปทรงโค้งลงอย่างเงี้ยแล้วตำแหน่งก็ตกนิดนึงตำแหน่ง ไม่ใช่ลักษณะนะเดี๋ยวค่อยแยกอีกทีนึงแล้วก็ดูที่หางตาแล้วดึงเลย ถ้าเราดึงในขณะที่เราตาตกแบบเขาสิ่งที่เราจะได้คือตกไปกันใหญ่ นี่ไงถึงต้องต้องเอาเรื่องนี้มาพูดว่า ปัญหาจริงๆอ่ะต้องหาให้เจอถ้าเราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วมาแก้ไม่ได้นะมันจะทำให้หน้าเราที่สวยที่สวยอ่ะ มันจะแย่ลงเพราะว่าเราแก้ปัญหาผิดที่ไง นึกนึกภาพออกไหมอ่ะอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องคิ้วแล้วกันเนาะ คือ คิ้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้หญิงทุกคนพยายามจะเขียนให้มันได้ดีเข้าใจแต่ด้วยความที่เราไปดูไงเขาบอกว่า blend หัวแบบนี้นะเอาพู่กันขึ้นมาจิ้มอายแชโดว์ขึ้นมา blend แบบนี้ตรงกลาง blend เปลี่ยนพู่กันนิดนึงเป็นแบบนี้ตรงท้ายให้เป็นดินสอ แค่เพื่อให้หางคมอะไรก็แล้วแต่ คุณต้องแยกให้ออกก่อนว่าเขากำลังบอกวิธีระบายสีกับคุณ เขามีรูปทรงอยู่แล้ว เขาไม่ได้บอกวิธีสร้างรูปทรง เดี๋ยวตั้งแต่คลิปต่อไปคุณจะได้ มาแบบทำความเข้าใจแล้วก็ฝึกการสร้างรูปทรงแล้วคุณจะรู้ว่านี่คือวิธีเบรนสี ซึ่งถ้าสมมุติว่าเขามีโครงคิ้วที่พอดีอยู่แล้วและมีลักษณะขนคิ้ว ที่เหมาะสมอยู่แล้วเขาระบายสีได้เลยเหมือนเขามีรูปเสร็จแล้วแล้วเขาก็ระบายสี แต่ถ้าเราขนคิ้วก็ยังรกหนา ตก ตำแหน่งอีกนะเรื่องตกเนี่ย แล้วเราไประบายสีแบบเขามันจะได้ผลเดียวผลแบบเดียวกับเขาไหม สมมติว่าเขาบอกว่าเนี่ยเอามาสคาร่าขึ้นมาปัดปุ๊บอย่างนี้เลยนะมันจะได้คิ้วฟุ้งทันทีแต่เราเนี่ยขนคิ้วติดกันแน่นมากเลยแถมขนคิ้วก็มีสีดำ แล้วแน่น ความที่เราขนคิ้วสีดำและถ้ามันไม่มีระยะห่างสีดำที่มันติดกันติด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 กันมันก็กลายเป็นดำทึบนึกภาพออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงบอกว่า ถ้าถ้าเราอยากแต่งตามใครสักคนจริงๆนะแนะนำให้ไปหาคนที่มี character หรือ ผิวหรือหน้าที่มันเป็นแนวเดียวกับเราเราจะได้ไม่ใส่เสื้อผิดตัว มันจะได้ทำให้เราดึง character ตัวเองออกมาแบบ ได้ดีที่สุด อันนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากกับการแยกปัญหาจริงปัญหาปลอมคือ เวลาเห็นคอมเมนต์ของผู้หญิงในในแบบใน YouTube หรืออะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า บางอย่างมันไม่ใช่ปัญหาไงก็เลยต้องทำคลิปนี้ขึ้นมาว่าก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหา ให้แยกปัญหาก่อนปัญหาส่วนใหญ่จริงๆคือเรื่องของสัดส่วนอันนี้เดี๋ยวเรามาค่อยมาทำความเข้าใจกันอีกทีแล้วกันนะว่า เวลาเราแต่งหน้าเนี่ย มันไม่ได้มีแค่การระบายสีมันมีการแบ่งสัดส่วนของหน้าด้วย คือช่องว่างระหว่างตาจากช่องว่างของหน้าผากนี่คือการแก้ไขทั้งหมดเนาะทีนี้เนี่ย เราจะเริ่มแก้กันจากจากคิ้วเพราะว่า เพราะว่าคิ้วเนี่ยมันควบคุมหลายอย่างเหมือนที่เราเคยได้ยินเนี่ยว่าคิ้วคือมงกุฎของหน้ามงกุฎของหน้าเนี่ยแต่เราต้องมารู้ให้ลึกลงไปว่า ทำไมมันถึงขึ้นชื่อมงกุฎของหน้า ให้บอกบอกได้แค่ว่าในคลิปนี้นะ บอกได้เลยว่าจริงๆแล้วเวลาที่เราเขียนคิ้วสมมุติว่าคุณกำลังเขียนหัวคิ้วให้คุณนึกไว้เลยว่าคุณกำลังสร้างรูปทรงจมูกไปด้วย คิ้วไม่ได้เป็นอิสระจากทุกอย่างบนหน้าเราคิ้วจะสวยของคิ้วคนเดียวไม่ได้เพราะคิ้วเชื่อมโยงกับทุกสิ่งรอบตัวมันตำแหน่งของคิ้วส่งผลต่อ ระยะห่างของคิ้วกับตาก็คือส่งผลต่อรูปทรงกระบอกตามันส่งผลทุกส่วนรอบรอบตัวมันเลยเดี๋ยวเราจะมาลองเข้ามาดูกันว่าเอ๊ะมันส่งผลอะไรบ้าง แต่ให้คิดไว้เลยว่าเวลาเขียนคิ้วอย่าโฟกัสแค่คิ้ว คุณต้องดูทุกอย่างจมูกเนี่ยสำคัญมากจมูกสั้นจมูกยาวตำแหน่งหัวคิ้วเกี่ยวข้องที่สุด เพราะฉะนั้นคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาเริ่มต้นกันที่คิ้วคือมงกุฎของหน้าแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ